five Minute Podcast brought to you by
ซี อาร์ จี Delivery สั่งเมนูอร่อยได้ง่ายๆกับ สิบห้า ร้านดังจาก ซี อาร์ จี โทร หนึ่งสามหนึ่งสอง ครบจบในออเดอร์เดียว ซี อาร์ จี we serve the best food for you สวัสดีครับ five minutes podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้อยากจะมาชวนคุยถึงคำคำหนึ่งที่ชื่อว่า Caution Fatigue นะฮะ Caution Fatigue เนี่ยเป็นคำที่ค่อนข้าง in trend ทีเดียว เพราะว่าเขามาใช้กับช่วงเวลาโควิดแบบนี้นะฮะ ผมบอกแหล่งที่มาก่อนแล้วกันนะฮะ จาก Time Magazine นะครับ บทความชื่อว่า How to Combat covid nineteen Caution Fatigue Caution Fatigue Caution ก็คือความระมัดระวังนะ Fatigue ก็คือความเหนื่อยล้า ก็คือเหนื่อยล้าที่จะระมัดระวังนะกันถ้าแปลเป็นภาษาไทยตรงๆแบบนั้นเลยเนี่ยนะครับ คือมันมีข้อมูลจาก University of Maryland นะฮะว่าตอนนี้คนเนี่ยเริ่มออกจากบ้านเยอะขึ้นเขา track ข้อมูลจากมือถือนะคือคนชุดเดิมเนี่ยนะฮะที่เคยอยู่บ้านเนี่ยตอนนี้จริงๆก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรจริงๆคำสั่ง work from home อะไรก็ยังอยู่หมด แต่คนเริ่มออกจากบ้านเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มเห็นเริ่มมีที่ต่างๆออกมาประท้วงในสหรัฐอเมริกานะครับเริ่มมีปาร์ตี้ที่ถูกจัดขึ้นนะฮะอย่างล่าสุดเนี่ยชิคาโกก็มีข่าวนะฮะถูกจับ แล้วก็มีที่ชายหาดที่แคลิฟอร์เนียที่ฟลอริดาคนออกมาเต็มเลยนะฮะบางคนก็ไม่ใส่หน้ากากอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าแม้แต่ที่นิวยอร์กที่การระบาดหนักมากๆเลยเนี่ยนะฮะตอนนี้ก็เริ่มมีคนออกมาในสวนสาธารณะเยอะขึ้นต่างๆเหล่านี้นะฮะ มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเป็นอาจารย์ด้านพฤติกรรมศาสตร์อยู่ที่ Northwestern University เนี่ยนะครับชื่อว่า Jacqueline Gorlin นะฮะอาจารย์ก็ออกมาบอกว่าเอออันนี้แหละมันคือสิ่งที่เรียกว่า decision fatigue นะฮะอธิบายแบบนี้ฮะอาจารย์ Gorlin เนี่ยที่บอกว่าคือไอ้ social distancing อะไรต่างๆที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันคล้ายกับแบตเตอรี่ตอนแรกเนี่ยมันเต็มเพราะทุกคนก็กลัวแล้วก็เราก็แบบ ระมัดระวังมากแต่พออยู่บ้านไปนานๆอยู่แยกตัวจากสังคมมาเนี่ยนะฮะมันมีทั้งเรื่องของความเครียดความวิตกกังวลนะฮะความโดดเดี่ยวนะครับแล้วก็การที่วิถีชีวิตปกติเนี่ยหรือรูทีนเนี่ยถูก ทำให้มันเปลี่ยนไปนะฮะ คนก็รู้สึกหมดแรงหมดพลังหมดพลังปุ๊บนะฮะแรงจูงใจในการที่จะ social distancing ต่างๆเนี่ยหรือแม้แต่การทำอะไร basic basic เช่นการล้างมืออะไรพวกเนี้ยก็จะเริ่มลดลงนะฮะ ทีนี้มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเกิดโดยเฉพาะในประเทศที่มีการระบาดอย่างหนักยังควบคุมดูแนวโน้มจะควบคุมการระบาดยังไม่ได้หรือหรือยังไม่รู้ว่าจะควบคุมการระบาดได้ไหมเนี่ยนะฮะการที่ทำให้ทั้งสังคมเนี่ยกลับมามีเรียกว่ากลับมามีความระมัดระวังเพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ควรจะทำเขาก็มีคำแนะนำว่าจะทำยังไงให้เราสู้กับไอ้ caution fatigue ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งฮะ take care of your physical and mental health นะฮะดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของคุณนะครับ ในบทความนี้ก็บอกว่าคุณคงเคยได้ยินเรื่องพวกนี้มาเยอะแล้วล่ะแต่ขอบอกอีกทีก็แล้วกันว่าในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญมากก็คือหนึ่งนอนให้พอนะครับสองนะฮะทานอาหารให้ดีในที่นี้ก็คือว่าจริงๆผมแปลต่อเองนะครับนอกจากจะกินอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วนอะไรต่างๆนานาเหล่านี้แล้วเนี่ยอย่ากินเยอะเกินไปอ่ะอันนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าเออเป็นสิ่งที่ดีนะครับพอลดการกินอาหารลงลดมื้ออาหารลงเนี่ยเออรู้สึกว่ามันทำให้เรามีพลังมากขึ้นนะฮะข้อที่สามครับพยายามออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนะครับข้อที่สี่อย่าดื่มจนมากเกินไปนะฮะดื่มนิดหน่อยโอเคนะครับข้อที่ห้าพยายามยังมีใช้คำว่ายังเชื่อมโยงหรือว่ายังติดต่อกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวอยู่แม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันนะฮะแต่ก็พยายามคุยกันผ่านอะไรก็แล้วแต่ที่เราใช้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะครับข้อที่หกถ้าเป็นไปได้ พยายามหาอะไรที่ทำให้ลดความเครียดนะครับหลายคนอาจจะเป็นการอาจถ้าบางคนเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวก็อาจจะเป็นการเล่นกับสุนัขกับแมวนะฮะถ้าใครชอบออกกำลังกายก็ออกกำลังกายสักหน่อยก็ได้นะฮะบางคนมีงานอดิเรกต่างๆนะครับหรือจริงๆแล้วเนี่ยวิธีการลดความเครียดที่ดีมากๆเลยที่ผมก็ยังคงแนะนำจนถึงทุกวันนี้ก็คือการนั่งสมาธินะครับเป็นวิธีการที่ที่ดีมากๆเมื่อเราหาสาเหตุได้แล้วว่าเราเหนื่อยล้าจากอะไรเนี่ยนะฮะ เราจะเริ่ม เริ่มมีวิธีการต่อสู้กับมันนะครับ อันที่สองบอกว่า reframe risk and benefit นะครับให้คิดถึงเรื่องของความเสี่ยงและประโยชน์ใหม่นะฮะคือตอนนี้หลายคนเริ่มรู้สึกว่าอืมมันเบื่อเราอยากจะออกไปทำนู่นทำนี่ใช่ไหมแต่จริงๆเนี่ยอย่าลืมว่าสิ่งแรกที่เราต้องทำแบบนี้ต้อง social distancing ต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยต้องใช้ชีวิตที่ยากลำบากขึ้นมากๆเลยสำหรับบางคนเนี่ยนะครับคืออะไร นั่นคือ การ flatten the curve การพยายามที่จะทำให้ผู้ป่วยไม่กระโดดมากเกินไป นะฮะดังนั้นเนี่ยการที่เราไม่ไม่ระมัดระวังเช่นไม่ล้างมือบ่อยเท่าที่ควรเนี่ยนะฮะมันก็มีโอกาสเพิ่มโอกาสการป่วยของเราเองหรือโอกาสการป่วยของผู้อื่นใกล้ๆตัวเราซึ่งก็ไม่ดีนะฮะเพราะฉะนั้นการพฤติกรรมต่างๆของเราที่เราระมัดระวังอยู่แล้วเช่นออกจากบ้านก็ใส่หน้ากากนะฮะ ล้างมือพวกนี้ก็เตือนตัวเองว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยต้นเหตุมันคืออะไรแล้วถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยความเสี่ยงมันคืออะไรนะครับข้อที่สาม rebuild your routine สร้างรูทีนใหม่โอ้นี่สำคัญมากตอนนี้เนี่ยผมกลับมาอยู่ในชีวิตที่รู้สึกว่าจิตใจสงบมากขึ้นก็หลังจากที่สามารถทำรูทีนใหม่ขึ้นมาได้นะฮะเช่นยกตัวอย่างผมชอบไปวิ่งที่สวนลุมมากนะฮะ คือเรียกว่าเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่รอคอยเลยแหละนะฮะของวันนะตอนนี้ไปไม่ได้อะคือตอนนี้ไปก็ได้นะฮะเขาเปิดแล้วไปแต่ว่าเขาให้ใส่หน้ากากวิ่งผมไม่ไหวจริงๆนะผมเคยลองทีนะไม่ไม่ไหวนะฮะลองนี่ลองสมัยก่อนตอนไอ้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะ ก็เลยคิดว่าโอเคตอนแรกก็รู้สึกแย่นะไม่ได้วิ่งแต่มาคิดว่าจริงๆเราออกกำลังกายอย่างอื่นก็ได้นะฮะตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นกีฬาอย่างอื่นแทนมาทำ body weight มาเล่นดึงสาย ที อาร์ เอ็กซ์ มาเล่น เอช ไอ ไอ ที แทนเออเราก็โอเคเราก็มีรูทีนใหม่นะเวลาเข้านอนเวลาตื่นนอนก็ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเพราะว่ามันมีกิจกรรมใหม่เพิ่มเข้ามาอะไรเงี้ย พอเปลี่ยนรูทีนใหม่ปุ๊บแรกๆจะอึดอัดมากเลยแต่พอเปลี่ยนมันได้สักพักหนึ่งครับเออดีขึ้นเยอะเลยนะฮะ ข้อที่สี่เขาบอกว่า make altruism a habit A L T R U I S M คำนี้น่าจะเรียกว่าการถ้าแปลเป็นภาษาไทยน่าจะแปลว่าการเห็นแก่ประโยชน์ของผู้อื่นนะครับบอกว่าการทำให้เรามีนิสัยที่เห็นแก่ประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอนะฮะ อย่างเช่นอย่างในกรณีนี้ก็คือการทำให้คนอื่นไม่ป่วยเนี่ยด้วยเนี่ยนะฮะถ้าเกิดว่าเรา ใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวังนะฮะเราอาจจะไม่เป็นไร แต่คนอื่นอาจจะป่วยหรือถ้าเราใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเราไม่เป็นไรใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังออกไปใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเราก็ไม่เป็นไรใช่ไหมพอไม่เป็นไรปุ๊บคนป่วยน้อยลงโรงพยาบาลก็ว่างขึ้นนะฮะก็จะได้รักษาคนที่เขาจำเป็นจริงๆได้มากขึ้นอันนี้คือการมองภาพของสาธารณสุขนะความสุขสาธารณะอย่างจริงๆความสุขหรือประโยชน์ของส่วนรวมก็จะทำให้เราต่อสู้กับ Caution Fatigue ได้เชื่อว่าหลายท่านเริ่มเป็นแล้วล่ะผมก็เริ่มเป็นแล้วนะฮะก็ต้องคอยเตือนตัวเองเหมือนกันว่าต้องกลับไประมัดระวังพอสมควรเพราะว่าโรคนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานนะครับเราก็หาทางปรับตัวปรับใจของตัวเองด้วยขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast.